สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ มาแล้วนะครับ ขวัญใจเสมาหลวงพ่อทอง หลวงพ่อคูณ วันนี้นะครับจัดมาให้พี่กันแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารับชมกันนะครับ วันนี้มีมาให้จุๆเลยนะครับ ชุดนี้ชุดสุดท้ายแล้วพี่นะ ไม่มีแล้วนะฮะ แต่นะครับพี่ๆที่นะถือไว้อยู่นะครับ ไม่มีแล้วนะ นี่คือชุดสุดท้ายแล้ว ยี่สิบ องค์สุดท้ายครับนะครับนะคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกของนี้กับกับนะเสือสามพยัคฆ์คู่บารมีปัตตภีฮะเดี๋ยวเริ่มจากรายการแรกกันเลยพี่ชายนะครับ ชอบถูกใจรายการหน่อยจะส่งฟรีทุกรายการครับนี่ฮะคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ แบ่งปันให้พี่ในราคาเบาๆฮะเดี๋ยวเริ่มจากรายการแรกครับ รายการที่หนึ่งนะครับ ขออนุญาตเปิดขึ้นมาเลยกันนะครับนะพี่ท่านใดสนใจขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะครับ เบอร์และ ไอ ดี ไลน์นะครับ เป็นเบอร์เดียวกันนะพี่นะ สามารถแอดกันเข้ามาได้ หรือโทรเข้ามาได้เลยนะครับนะ เริ่มจากรายการแรกครับนะจะส่งฟรีนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับ หรือท่านใดจะโอนสะดวกโอนได้เลยนะครับ เลขโค้ดเบอร์องค์แรกหมายเลขห้าห้าหกครับ รายการนี้ฮะลงยานราชาวดีครับนะนี่ฮะโอ้โหขอบเขียวซุ้มแดงลงยาจีวรผมว่าแบบนี้คือคลาสสิกและรายการที่ขายดีที่สุดนะฮะรายการยอดนิยมนะฮะแบบสีนี้เลยนะครับนี่ฮะสีนี้เทียบเท่าทองคำนะทองคำลงยาสีนี้ก็ซุ้มแดงนี้บอกเลยสวยสุดรายการนี้ครับรายการที่หนึ่งครับนะคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทพี่ชายลองเลือกกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากรายการที่สองฮะลุยกันต่อเลยรายการที่สองเปิดออกมาครับสีนี้สวยๆเลยกับรายการเนื้ออัลปาก้าครับลงยาฟ้าเต็มสูบฮะลงยาสีฟ้าเต็มสูบลงยาจีวรเลขโค้ดเบอร์หกสิบสองรวมกันได้แปดเลขสวยฮะรายการนี้เนื้ออัลปาก้านะครับนี่ฮะงามๆเลยรายการที่สอง ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการต่อไปครับเป็นรายการที่สาม แป๊บนึง รายการที่สามนี่ครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดสามครับเนื้ออัลปาก้าซาตินครับลงยาจีวรซุ้มแดงขอบแดงครับนะสวยๆพี่รายการนี้เป็นหลังปู่นะครับนะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดสามครับรายการที่สามฮะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สี่ฮะ รายการที่สี่เปิดขึ้นมารายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยานะครับขอบแดงด้านซ้ายลงยาขอบน้ำเงินด้านขวาลงยาซุ้มบนไล่สีลงยาจีวรครับรายการนี้เลขคุณเบอร์สี่เจ็ดเก้าครับรายการที่สี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าเปิดขึ้นมารายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดเจ็ดโอ้โห อัลปาก้าออกเยอะมากเลยพี่รายการนี้เนื้ออัลปาก้าเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดเจ็ดลงยาราชาวดีพี่พื้นแดงขอบเขียวซุ้มฟ้าครับลงยาจีวรครับนะรายการนี้เป็นหลังเสือข้ามดาบอำนาจโชคลาภบารมีพี่รายการนี้รายการที่ห้าครับโอ้โห แต่ละรายการครับสวยๆดูดุเดือดๆเลยฮะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ก็นี่ซีน ซีนเดิมนะครับซีนเดิมจากวัดเลยนะครับมีตานะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่หกโอ้โหเลขคนเบอร์สองสามห้า นี่ฮะโอ้โหรายการนี้ขอแยกเดี่ยวครับรายการองค์นี้ขอแยกเดี่ยวครับรายการนี้เขาเรียกว่าสี่กษัตริย์นะครับ รายการนี้ไม่ขอจับคู่นะครับรายการนี้ขอเป็นรายการสี่กษัตริย์นะครับ องค์นี้สี่กษัตริย์นะครับขอแบ่งปันให้พี่ที่สองร้อย อ่าสองร้อยแปดสิบฮะขอที่สองร้อยแปดสิบบาทครับรายการที่สี่กษัตริย์นะพี่นะ น้องขอนิดนึงนะครับนะน้องขอพิเศษนิดนึงนะพี่นะรายการสี่กษัตริย์นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่เจ็ดเปิดขึ้นมารายการนี้เลขคนเบอร์หนึ่งแปดศูนย์รายการนี้เนื้อทองแดงลงยาน้ำเงินซุ้มแดงขอบนะฮะ นี่ฮะโอ้โหสวยๆเลยนะครับเลขคนเบอร์หนึ่งแปดศูนย์ครับรายการที่เจ็ดนะครับเนื้อทองแดงซาตินครับต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่แปดฮะ รายการที่แปดรายการนี้เลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์สามไปคล้ายเนื้อปอกเครื่องบินผิวลุ้งเลยเอ้ยคล้ายเนื้อปอกรถปืนผิวลุ้งเลยนะพี่นะรายการนี้ไม่ตัดปีกด้วยพี่ต่อโค้ดเก้ารอบครับลงยาแดงนะครับซุ้มน้ำเงินว้าวรายการที่สวยเลยลงยาจีวรด้วยรายการนี้รายการที่แปดไม่ตัดปีกพี่คลาสสิกสุดๆฮะนี่ฮะรายการที่แปดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่เก้า รายการที่เก้าเลขคนเบอร์นะครับสองสามศูนย์รายการที่เก้าเลขคนเบอร์สองสามศูนย์ครับลงยานะครับดำนะครับซุ้มน้ำเงินนะครับนะลงยาจีวรเลขคนเบอร์สองสามศูนย์ครับพี่รายการที่เก้าครับนี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดมาเป็นรายการที่ สิบฮะ รายการที่สิบลงยาเลขคนเบอร์หมายเลขสิบหกครับรายการที่สิบลงยาธงชาติขอบนะฮะนี่ฮะลงยาธงชาติเฉียงซุ้มแดงขอบน้ำเงินครับ เลขคนเบอร์สิบหกด้านหลังเป็นหลังเสือครับ นี่ฮะรายการที่สิบพี่สวยๆเลยเนื้ออัปปาก้าครับหาที่ไหนได้พี่คู่สามร้อยห้าสิบฮะ ไปเปิดประมูลยังไงก็เกินอยู่แล้วพี่นะองค์เดียวนี่เกินสองร้อยกว่าแน่นอนนะครับต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการเติมไปรายการที่สิบเอ็ดรายการนี้เปิดมาไม่ตัดปีกเลขคนเบอร์สองสามสองหามเงินหามทองพี่ หามเงินหามทองลงยาขอนเงินซุ้มแดงลงยาจีวรต่อโค้ดเก้ารอบพี่ รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะครับนี่ฮะคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทยังไงก็คุ้มพี่นี่ฮะโอ้โหนี่ฮะไปตัดปีกออกสองรายการเลยพี่นะนี่ฮะ รายการที่แปดกับรายการที่สิบเอ็ดนะครับโอ้โหสวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบสองฮะ รายการที่สิบสองเปิดขึ้นมาเลข code number องค์นี้นะครับหมายเลขสี่โอ้โห หมายเลขสี่ตัวเดียวหลักเดียวครับรายการนี้คล้ายๆเนื้อสัตตะเลยนะครับคล้ายๆเนื้อทองแดงเนื้อสัตตะนะรายการนี้ครับลงยาธงชาติเฉียงลงยาจีวรขอเงินซุ้มน้ำเงินพี่ นี่ฮะรายการที่สิบสองนี่ครับนี่สวยๆเลยนี่ครับต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดมาครับเป็นรายการที่ สิบสามฮะ รายการที่สิบสามเปิดมาเลข code เบอร์สองหกแปดครับรายการที่คล้ายปีกเครื่องบินฮะคล้ายเนื้อปิ่นโตลงยาขอบดำโอ้โหดุดุเลยนะครับลงยาพื้นแดงหน้ากากชุบทององค์นี้ยังสวย องค์นี้ยังสวยครับพี่นะนี่ฮะรายการที่สิบสามเลข code เบอร์สองหกแปดครับว้าวองค์นี้สวยจริงนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบสี่ นะครับมีแต่เนื้อสวยๆอย่างนั้นเลยพี่นะวันนี้นะ รายการที่สิบสี่เปิดออกมาเลข code เบอร์สองสี่หกนะครับสองสี่หกนะครับลงยาเสือพี่องค์นี้องค์นี้ลงยาพยัคฆ์เสือโคร่งครับลงยาซุ้มแดงขอบแดงฮะ นี่ฮะรายการที่รายการที่สี่เลข code เบอร์สองห้าหกครับนี่ฮะ โอ้โหสวยๆเลยนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ สิบห้าครับ สวยจริงครับนะสวยจริงๆครับ ต่อมารายการที่สิบห้าเลข code เบอร์นะครับหมายเลข สี่ศูนย์เก้า สิบห้าเลข code เบอร์สี่ศูนย์เก้ารายการนี้เป็นเนื้อปิ่นโตเนื้อปีกเครื่องบิน ทำเก่าครับทำซาตินครับลงยาขอบน้ำเงินซุ้มแดงครับลงยาจีวรครับนี่ฮะรายการนี้รายการที่สิบห้า ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบหกฮะ รายการที่สิบหกเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้นะฮะเปิดออกมาอย่าบอกนะว่าเป็นสามกษัตริย์ฮะรายการนี้สามกษัตริย์ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพี่เลขคนเบอร์หนึ่งสามห้าเลขคนเบอร์หนึ่งสามห้ารายการนี้เป็นสามกษัตริย์นะพี่นะแบ็คเงินทองพี่แต่ถ้าเอาพี่นะเอาไปคู่กับรายการที่หกองค์ละสองร้อยแปดสิบนี่ฮะองค์นี้สองร้อยแปดสิบองค์นี้สองร้อยห้าสิบบาทถ้าพี่ๆรับคู่นะผมขอเพียงแค่ห้าร้อยบาทเอางี้ถ้าพี่รับคู่ผมขอสี่ร้อยห้าสิบนี่อ่าคู่กันผมให้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพิเศษให้นะครับ นะฮะแต่เอาให้ทันนะพี่นะ แต่ <laughs> แต่ต้องทันนะครับต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดเนี่ย รายการที่สิบเจ็ดโอ้โห เอาแล้วรายการนี้พรีเมียมนะรายการที่สิบเจ็ดรายการนี้เป็นลงยาเสือโคร่งนี่ครับขอบแดงซุปแดงด้านหลังนะฮะเป็นเพ้นเสือครับปิ้นเพ้นเสือฮะ โอ้โหเลขคนเบอร์หมายเลขห้าตัวเดียวครับรายการนี้รายการพิเศษนะขอสามร้อยพี่รายการพิเศษขอสามร้อยพี่ดูด้านหลังปิ้นนะฮะเหมือนอ่าเขาเรียกว่าเขาทำผิวสี ยู วี อ่ะ นี่ฮะทั้งทั้งองค์เลยนะองค์นี้ขอสามร้อยบาทพิเศษเท่าไหร่พี่นะครับนะฮะเอาไปพี่องค์พิเศษเลยนะครับต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการจะไปรายการที่สิบแปดฮะ สิบแปดเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ด อัลปาก้าเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดครับนี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่ลงยาซ้ายขอบแดงขวาขอบน้ำเงินด้านบนซุ้มลงยาไล่สีลงยาจีวรเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดครับรายการนี้รายการที่สิบแปดครับนี่ฮะสวยๆเนื้ออัมปาก้ามีแต่เนื้อบนๆทั้งนั้นเลยนะพี่นะต่อมาครับพี่ชายรายการที่ สิบเก้าครับสิบเก้าเปิดขึ้นมาเลขโค้ดเบอร์สองสามหนึ่งฮะสองสามหนึ่งฮะรายการนี้สวยๆครับสองสามหนึ่งนะครับลงยาส้มเต็มพื้นครับลงยาส้มเต็มระบบลงยาจีวรเหลืองทองฮะรายการนี้เอาไปครับพี่ชายรายการที่สิบเก้า ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดมาครับเป็นรายการที่ยี่สิบ รายการยี่สิบรายการที่เปิดขึ้นมาเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามห้ารายการนี้ปีกเครื่องบินลงยาราชาวดีลงยาขอบดำพื้นแดงนะฮะบนซุ้มเขียวครับลงยาจีวรครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามห้าครับนี่ฮะเอาไปครับพี่ชายนะครับรายการยี่สิบต่อมาครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรายการสุดท้าย รายการยี่สิบเอ็ดรายการสุดท้ายขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการยี่สิบเอ็ดเปิดขึ้นมาเลขโค้ดเบอร์นะครับองค์นี้หมายเลขหนึ่งห้าหนึ่งฮะหนึ่งห้าหนึ่งครับพี่ชายรายการนี้ลงยาเสือขาวขอบดำนะครับรายการนี้รายการยี่สิบเอ็ดนะครับจัดให้นะครับนะนี่ ตอนนี้ครับมีรายการยี่สิบเอ็ดรายการนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถเลือกกันได้เลยคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทกับรายการพิเศษก็แต่ละรายการที่หนบแจ้งไว้ตอนนี้กราบขอบพระคุณที่ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ